ไม่เอากลัว บอกเลยว่ากังวลมากเพื่อนๆที่ไปทำมา ออกแดดไม่ได้ มันย้อยมันไม่เหมือนเดิม
ริ้วรอยที่หน้าผากหางตาหว่างคิ้วดูเรียบดูตึงขึ้น
พอเรามาทำเองมันธรรมชาติความรู้สึกว่าตึงสวยอยากสวยค่ะตัดสินใจมา
กระดูกที่ยุบลงได้รับการดันขึ้นมาให้มันดูฟูมากขึ้นเดี๋ยวอยู่นิดนึงนะ
จำตัวเองไม่ได้แล้วก็ไปแล้วใครอ่ะรูปนี้
<laughs>
สวัสดีค่ะ ชื่อแม่แรมเป็นแม่บ้านคนก็บอกอายุมากแล้วไปทำทำไมอ่ะก็อยากสวยรอยจะย่นย่นตรงนี้เวลาเรายิ้มนี่เห็นชัดเลยค่ะเหมือนตีนกามขยุ่มมาไว้แล้วก็ใต้ตาแก้มเนี่ยเป็นเขี้ยวยาว
คุณแม่มีความกังวลบริเวณใต้ตาริ้วรอยร่องแก้มร่องน้ำหมากก็เรียกว่าเป็น aging จากอายุทุกอย่างเนี่ยมันโค้ดมาละตั้งแต่เราเกิดมาว่าตอนอายุเรามากขึ้นเนี่ยมันจะยุบไล่อย่างนี้หลักการง่ายๆคือทำให้มันสวนทางกลับในวันนี้เนี่ยที่เราจะทำกันก็คือเราจะใส่ฟิลเลอร์ไปบริเวณที่มันเคยมีแต่มันหายไป ตรงนี้เราจะเห็นเลยว่าจากการที่เราได้ใช้ฟิลเลอร์ไปดันกระดูกกลับขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นว่าใบหน้าที่มีความหย่อนทางด้านล่างเนี่ยดูดีขึ้นใบหน้าดูเล็กลงดูอ่อนเยาว์ลงอย่างเป็นธรรมชาติส่วนเรื่องริ้วรอยนะครับเป็นการหดเกร็งตัวของกล้ามเนื้ออันนี้เราใช้เป็นตัว toxin ก็คือเป็นตัวที่จะลดการขยับตัวของกล้ามเนื้อเพื่อเป็นการลดริ้วรอยและมีการคลายกล้ามเนื้อของใบหน้าให้ใบหน้าดูอ่อนวัยมากขึ้นทำให้ผิวนั้นกลับไปตึง และปิดท้ายก็คือลืมไม่ได้เลยก็คือเรื่องของผิวเราจะทำให้ผิวมันกลับไปมีคอลลาเจนเหมือนเดิมมีตัวกระตุ้นเราเรียกว่า Sculptra
แรกๆมาทำกังวลหมอใจดีแบบเป็นกันเองดีเขาใหญ่โตอลังการหมอเขาระดับไหนรู้สึกดีตัวเองก็อดยิ้มนิดๆว่าตัวเองสวยขึ้นค่ะ
จะเห็นว่าบริเวณหน้าแก้มและใต้ตาดูฟูขึ้นถุงใต้ตาเนี่ยโดนดันกลับเข้าไปทำให้ใต้ตาดูสดชื่นแล้วก็ดูอ่อนวัยมากขึ้นนะครับจะเห็นว่าบริเวณหน้าแก้มนะครับมีความคมแล้วก็มีความโค้งใบหน้าส่วนล่างเนี่ยดูมีความยกมากขึ้นรวมถึงร่องแก้มแล้วก็ร่องน้ำหมากเนี่ยดูดีขึ้นปากเนี่ยดูฟูแล้วก็ดูเด็กลงนะครับสิ่งแรกที่เราเห็นชัดขึ้นมากๆเลยคือริ้วรอยที่หน้าผากหางตาหว่างคิ้วดูเรียบดูตึงขึ้นมันจะเห็นว่าใบหน้าโดยรวมเนี่ยมีความยกขึ้นแล้วก็ดูเต็มขึ้น
หมอทำดีไม่มีอะไรผิดปกติมันธรรมชาติอะค่ะสวยกว่าเก่าเพื่อนๆเจอก็ทักว่าโอ้โหสวยเลยพอหน้ามันตึงขึ้นก็ดูเด็กกว่าเก่าเยอะเลยชอบค่ะ